หลังจากเปิด ธรรมะวันนี้โยม เป็นวันพระ ก็เปิดธรรมะมายาว ว่าธรรมะปมาณิกา ว่าโคตปมาณิกา ก็จบไปตามกาลเวลาแล้วโยม ไม่ว่าจะเป็นธรรมะอะไรก็แล้วแต่เถอะ เกิดแล้วต้องหมด ใช่ไหมโยม <laughs> เกิดแล้วดับมันเป็นธรรมดา ถ้าเกิดแล้วไม่ดับมันไม่ได้ธรรมดาโยม เนาะ นี่เราโมทนา กับทุกคณะ ที่ฟังอยู่ แล้วก็ดูอยู่ เนาะ คนผู้ ก็ต้องหมดเวลา คนฟังก็ต้องหมดเวลาโยม <laughs> ไม่ใช่หมดเวลาแต่คนพูด คนฟังก็หมดเวลา เนี่ยโยม <laughs> เนี่ย สิ่งที่มันบังคับบัญชาไม่ได้ เห็นไหมโยม ตั้งแต่หมดเช้า ก็อยู่ในสภาพนี้แหละ พูดไปก็สะอึก <laughs> มาตอนนี้ ก็เอาของอย่างนี้มาขวากโยมอีก เนี่ยเกิดแล้วมันก็ดับไปเห็นไหมโยม <laughs> เดี๋ยวดูเนี่ยมันเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วโยม มันก็ดับไปอีก ประเดี๋ยวมันเกิดเนี่ยเกิดอีกแล้ว มันก็ดับไป ใช่เปล่าโยม ถ้ามันดับไปแล้วไม่เกิด ก็ไม่ต้องมาสะอึกซ้ำอีก <laughs> เนี่ยคือสภาพธรรม ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้น เกิดแล้วจะต้องดับ ท่านบอกเป็นธรรมดาของมันโยม เนี่ยเห็นไหมโยม ถ้ามันรักเรา เป็นไงโยม มันก็ตายไปกับเรา นี่มันจะไม่รักเราสิโยม ประเดี๋ยวมันจะไป จะไม่โยม มันจะหายไปซะก่อน ถ้ามันอยู่อย่างนี้กับเราเรื่อยไป เดี๋ยวเราหมดเขาก็ต้องหมด ใช่ไม่ใช่โยม มันว่าเนี่ย เขาอยู่อย่างนี้กับเราเรื่อยไป พอเราอยู่ไม่ได้เขาก็อยู่อยู่ไม่ได้ ต่างคนต่างก็ไป ใช่ไม่ใช่อ่ะ นี่ที่ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เห็นไหมโยม สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตา เห็นไหมโยม เดี๋ยวแปรปรวนไปเรื่อย เห็นไหมโยม ทำไมจึงแปรปรวน ก็เพราะถูกทุกข์เนี่ยมันบีบคั้นอยู่ ก็ต้องแปรปรวน แปรปรวนไปแล้วโยมชอบไม่ชอบ โยมก็ไม่มีสิทธิ์ขัดขัดค้านเห็นไหมโยม เนี่ย มันอยู่ในกฎกติกานี้ ใช่เปล่าโยม เขาอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมโยม รูปกับนามก็อยู่ด้วยกัน หรือกายกับใจเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกัน ใช่เปล่าโยม เอามารูปจาก นามก็ต้องจากกัน ถ้าถ้านามจากรูปก็ต้องจาก เห็นไหมโยม เขาเรียกว่านิจจังกับอนิจจังนะมันอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมใช่ไหมโยม นิจจังก็เกิดขึ้น อนิจจังก็ทำให้แปรปรวนไป เห็นไหม นิจจังก็เกิดอีก อนิจจังก็ทำให้แปรปรวนไปเห็นไหมโยม อยู่อยู่งี้แหละ ถ้าหมดนิจจังเมื่อไหร่ อนิจจังก็หมด เห็นไหมโยม ถ้าหากโลภสลายเมื่อไหร่ นามหรือใจก็หมด เห็นไหมโยม ใจสลายเมื่อไหร่ รูปก็หมด เห็นไหมโยมแต่เขายังอยู่ด้วยกันไม่เป็นไรหรอกโยม ไปโยม เอานิจจังมีอนิจจังทำลาย ให้เปลี่ยนไป ใช่ไหมโยมนิจจังก็เกิดอีก เห็นไหมโยม นิจจังที่โยม เกิดเป็นเด็กกันนะ อนิจจังก็ทำลายรูปเด็กทิ้งไม่ใช่เหรอ ทำให้รูปเด็กนั้นเปลี่ยนไปนะ ใช่ไม่ใช่โยม <laughs> เอาโยมมาเป็นหนุ่มสาว นั่นแหละนิจจังเปลี่ยนมาเป็นหนุ่มสาว อนิจจังก็ทำให้แปรปรวนไปเห็นไหมโยม <laughs> ถ้านิจจังอยู่เมื่อเมื่อไหร่อนิจจังก็อยู่อย่างนั้นแหละ ถ้านิจจังหมดอนิจจังอยู่อยู่ใครโยม เหมือนกายหมดแล้วใจจะไปอยู่กับใครอะ <laughs> เอาแล้วใจก็ไปซะแล้วกายจะอยู่กับใครโยม <laughs> เนี่ย เห็นไหมโยม เอาแล้วตอนนั้นทุกข์ ใช่ไหมทุกข์ตัวที่บีบ บีบรูปเก่าหมดไป รูปก็ไหลไปสู่รูปใหม่ ทุกข์ก็บีบรูปใหม่รูปใหม่ก็แปรปรวนไหลไป ใช่ไหมโยม ทุกข์ก็บีบ <laughs> บีบรูปนั้นให้แปรปรวนไป พอรูปนั้นหมดทุกข์ก็หมด เห็นเปล่าโยม <laughs> คือเกิดแล้วดับแล้วไม่เกิดอีก แปรปรวนไปแล้ว ดับแล้ว ไม่เกิดอีก ก็ก็หมดแค่นั้นไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ใช่ใช่เปล่าโยม <laughs> งั้นที่มันเป็นของคู่กันนั่นนะ นั่นแหละคือกฎกติกาของไตรลักษณ์ เห็นไหมโยม โยมว่าไตรลักษณ์อยู่ที่ไหน ใช่ไหมโยม เอ๊ะว่าไตรลักษณ์อยู่ที่ไหนนะ ก็บอกอยู่ที่รูปโยม ใช่เปล่าโยม ก็บอกอ่ะ เอามีเจอ แล้วมีอะไรโยม เจอก็เปลี่ยนเป็นจาก ใช่ไหมโยม เอาจากก็เจอกันอีกเจอก็ต้องเปลี่ยนเป็นจากกันอีก นี่คือความเปลี่ยนแปลงไงโยม เราถามว่าเจอแล้วไม่จากไม่ได้เหรอ ไม่ได้เพราะเราไม่รู้จะไปบังคับตรงไหนให้เราไม่จากกันนะโยม <laughs> ใช่ใช่ไหมโยม เอาเราจะบังคับกายกับใจเราไม่ให้จากกันก็ไม่ไม่รู้จะไปบังคับตรงไหนไม่ใช่เลย ไอ้ลูกภาวนา <laughs> เห็นมา มันนะ งั้นธรรมที่มันคู่กันโยนนั่นแหละนั่นแหละคือกฎกติกาของไตรลักษณ์ ถ้าหากมันขาดคู่ เจอแล้ว ไม่จากกัน มันก็อยู่กันที่ เห็นไหมลูกภาวนา ก็ที่มันเจอแล้วมันจากกันก็คือมันเปลี่ยนแปลง มันแปรปรวนใช่ไหม แล้วเราเจอเจอกันแล้วจะบังคับให้อยู่กันไปอย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะอะไรก็เพราะอนัตอนัตตา มันไม่มีตัวมีตนเห็นไหม <laughs> เนี่ย ใช่ไหม เอาก็ดูที่ ที่บอกว่ามีพระสงฆ์เกิดขึ้นองค์แรก ในพุทธศาสนาเมื่ออดีตกาลนะ เห็นธรรมอะไรนะ ก็เห็นธรรมสองอย่างนี่แหละสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาใช่ไหมลูกภาวนาสิ่งนั้นล้วนดับเป็นธรรมดาใช่ไหม มันเจอเจอกันมันเป็นธรรมดา แล้วมันจากกันก็เป็นธรรมดาใช่ไหม มีเวลา มันก็เป็นธรรมดาหมดเวลามันก็เป็นธรรมดาของมัน ใช่เปล่าโยม <laughs> ที่ว่าอย่างกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วน ดับเป็นธรรมดาใช่ไหม เจอเป็นธรรมดา กับจาก <laughs> แต่เจอกันแล้วไม่จากไม่ใช่ธรรมดา มันไม่มีมันไม่มีไง ใช่ไหม งั้นกายกับใจก็เจอกันก็จึงต้องจากกันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ ใช่เปล่า <laughs> ไม่รู้ภาวนาใช่ไม่ใช่ ใช่เปล่า นั่นคือกฎกติกาของธรรมชาติ งั้นธรรมมันจึงคู่กันอยู่ตลอด มีทุกข์ มันก็แปรปรวนเป็นสุข มีสุขมันก็แปรปรวนไปเป็นทุกข์ เห็นไหม <laughs> ก็นั่นแหละคือกฎกติกาของไตรลักษณ์ ใช่เปล่า เนี่ย เหมือนหลวงพ่อเนี่ย ที่มันสะอึกเนี่ยมันก็เจอมันก็จากกัน สะอึกแรกหมดไป หมดไปแล้วสะอึกใหม่ก็ก็มาอีก สะอึกสะอึกใหม่ก็จากไปใช่ไหม เอาสะอึกมันก็มาอีก หมดไป เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ <laughs> เนี่ยสะอึกใหม่มันก็มาอีกมันใช่ของเก่าเลย ก็เกิดแล้วมันก็ดับ ดับแล้วมันก็เกิดอีก ถ้า สะอึกมันหมดแล้ว สะอึกเก่าหมดไปแล้วมีสะอึกใหม่หมดมามันก็หมดแค่นั้นใช่ไหม นี่เนี่ยมันยังมีใหม่มาต่อ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้ของมันเรื่อยไป ใช่เปล่า นะโน้มไปใส่อะไรก็แล้วแต่ มันต้องเป็นของมันอย่างนี้แหละ ใช่ไหมโยม <laughs> นี่ก็เรียกกฎกติกาของธรรมชาติ เห็นไหมโยม งั้น กฎกติกาของธรรมชาติท่านจึงสอนไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น ใช่เปล่าโยม ใช่เปล่า <laughs> เพราะเราจะไปยึดมั่นถือมั่นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ใช่เปล่า ใช่ไหม เอาเราจะยึดมั่นถือมั่น ให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวหนุ่มสาวมันก็หมดไป ใช่เปล่า <laughs> งั้นใครจะไปถือมั่น ยึดมั่นถือมั่น จะไปบังคับบัญชาให้เป็นหนุ่มเป็นสาว มันก็ผิดหวังอะสิ ปรารถนาจะไม่ให้ลูกแก่มันก็แก่เนี่ยแต่มันผิดหวังนั้นผิดหวังเพราะตรงนี้ ใช่ไม่ใช่ลูกลูกภาวนา <laughs> เออ จะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้หรอก เราเป็นหนุ่มก็จะเป็นหนุ่มไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ จะเป็นสาวจะเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างนี้ก็ไม่ไม่ได้ <laughs> เพราะอะไรก็เพราะรูปมันแปรปรวน ใช่ไหมโยม เด็กมันก็แปรปรวนเป็นสาว พอเรามาถึงสาวเราชอบใจใช่ไหม ยึดมั่นถึงเห็นรูปสาวมาอยู่กับเราเรื่อยไปนะ เป็นไงโยม อยู่ได้ไหม มีที่ไหนมั่ง <laughs> นี่ กฎกติกา อนุโมทนากับลูกภาวนา วันนี้โยมเขาฟังวิทยุ โอ้อยากจะมาเหลือเกินมามาดู เขาบอกให้ภาวนาว่าไงโยมบอกมีเสียงเด็กๆอยู่คนหนึ่ง <laughs> มามาตอนสวดมนต์ใช่ไหม ตั้งแต่ไอ้ลูกภาวนา มาสวดไปตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เขาบอกมีเสียงสวดมนต์อยู่คนหนึ่ง เอ๊ะอยู่เปล่าบอก บอกเขาก็กลับไปบ้านก่อน นะเขาก็ตามมาดูใช่ไหมโยม บอกฟังทุกวันแหละโยม โยมบอกว่า โยมอยู่ บ้านโลกเขาอยู่บ้านหนึ่ง โยมอยู่บ้านหนึ่งคนเดียว ก็อาศัย สวดมนต์เป็นเพื่อน ฟังธรรมะเป็นเพื่อน ถ้าลูกภาวนาอยู่ก็จะชี้ดูนี่ไง ไอ้ที่ว่าเสียงเด็กๆนะ มันก็ใช่เลยโยม เพราะไอ้โลกภาวนาก็เพิ่ง สี่สิบหก แต่พวกนั้นมันเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้ว งั้นไอ้เสียงคน สี่สิบกว่าก็กลายเป็นเสียงเด็กกว่าคนเหล่านั้นใช่ไหมโยม โยมก็ตามมาดูตัว เนี่ยเราก็มาแจ้งข่าวให้รู้ ใช่ไหม โยมบอกไม่ได้เปิดไม่ได้เปลี่ยนไปที่ไหนหรอก อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นว่า เสียงคน สี่สิบกว่า กับเสียงคนแปดสิบ แต่ยังไม่ชี้น้อยอย่างเงี้ยโยม เอามาชี้ปานีก็เจ็ดสิบกว่าขึ้นไปแล้ว แม่ชีน้องก็หกสิบกว่าขึ้นไปแล้ว ก็มีลูกภาวนาคนเดียวที่ สี่สิบกว่า เสียงมันก็บอกบอกไงโยม เนี่ย ใช่ไหม เพราะพวกนั้น เขาก็เคยผ่านมาจากตรงนี้แหละ แต่ว่า สี่สิบปีมันหมด ก็ผ่านขึ้นไปห้าสิบ เอาห้าสิบก็หมดอีกผ่านไปหกสิบ เอาหกสิบหมดผ่านไปเจ็ดสิบ เห็นไหมนั่นมันเป็นทางผ่านเฉยๆ ใช่ใช่ว่า เราผ่านไปแปดสิบ ใช่ไหม เป็นทางผ่านเฉยๆ พอผ่านไปเก้าสิบ ก็เป็นทางผ่านเฉยๆ เอาพอร้อยปีตาย เป็นไงโยม ร้อยปีตายแล้วเป็นไง <laughs> หมดแค่หมดแค่นั้น ใช่ไหมโยม จะถอยหลังกลับไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกโยม ร้อยปีตายโยมก็ต้องกลับมาเกิดอีก ใช่ใช่ไหมโยม เอาโยมกลับมาเกิดแล้วก็ทำบุญทำบุญศลไว้ก็แล้วกัน โยมกลับมาเกิดก็มาเกิดดีอีก ใช่ไหมโยม <laughs> นี่เป็นทางผ่าน ใช่ไหมโยม ผ่านมีอะไรทุกอย่างก็ผ่านไปผ่านไป แต่ที่เราทำไว้ มันมันก็ไปกับเรา ใช่ไหม แต่ไอ้อย่างอื่นไม่ไปหรอก เราผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเฉยๆ ที่สุดแล้ว ร่างกายก็ไปไม่ได้ ใช่เปล่าโยม เอาไปไม่ได้แล้วไปไหนก็ทิ้งร่างให้เน่าเป็นเถ้าถมดินนะที <laughs> ใช่เปล่า เห็นไหม เนี่ย จึงบอกว่าโลกเนี่ยเป็นทางผ่าน ใช่เปล่า โยมผ่านมาชมสมบัติของโยม ใช่ไหมได้แต่ชมเฉยๆ เหมือนกับโยมเข้าไปที่บอกโยมบ่อยๆเข้าไปสวนสนุก ใช่ไหมโยมสนุกอยู่ในสวนแล้วก็ผ่านไป เบื้องต้น เอาสนุกสนุกไปผ่านไปท่ามกลาง ครึ่งแล้วนะ ผ่านท่ามกลางไปถึงที่สุด ก็ต้องออกจากสวนสนุก ใช่ป่ะใช่ป่ะโยม พอโยมออกจากสวนสนุกแล้วโยมเอาของ ที่โยมชื่นชมในสวนสนุกเอาติดไม้ติดมือไปได้มา ได้เปล่า ใช่เปล่าวะ ใจ ก็มาสนุกในร่างกายชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ใช่เปล่า พอผ่านไปแล้วกายใจก็เอากายไปไม่ได้ กายก็เอาใจไว้ไม่ได้ แล้วอะไรล่ะที่มันจะเอาไปได้มีเหรอ <laughs> ก็ไปที่โยม ชมอยู่ที่โยม ใช่ไหม เนี่ยท่านบอก เราเกิดมาแล้วก็เหมือนมาเที่ยวสวนสนุก ใช่ไหมโยม เราสนุกกับในมนุษย์ ใช่ไหมใช่ไหมโยม เอาถ้าเราไปเที่ยวบนสวรรค์ อะไรอะไรมันก็ดีเพราะโลกมนุษย์ไปอีกของที่เราชมเนี่ย ถ้าเราไปเที่ยวพรหมโลก สวนสนุกในพรหมโลกมันก็ไปอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าโยมไปเที่ยวสวนสนุก อยู่ในเดรัจฉานมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าโยมไปเที่ยวสนุกอยู่ ที่เปรตอสุรกาย มันก็ไปอีกอย่างหนึ่งอนุโมทนา ใช่ไหมโยมถ้าโยมไปเที่ยวในสวนสนุก เข้าไปสนุกอยู่ใน สวนของนรกมันก็ไปอย่างหนึ่ง เห็นไหมโยม ใช่เปล่า เข้า รู้สึกว่าโยมจะมารับ โยมเอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะโยมจะมารับ ให้ไปปลูกต้นไม้กับเขา งั้นหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะลูกภาวนาเนาะ พอดีฝนก็มาด้วย แค่นี้เนาะ จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความผาสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาญาติโยมจงทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ